สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พาพี่ๆมาปล่อย ปล่อยนกปล่อยให้อาหารปลาครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ มาทำบุญด้วยกันครับ วันนี้ที่วัดบุคโลครับพี่ๆวัดบุคโลครับ ป่าเยอะมากครับที่วัดบุคโลครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ด้านล่างเป็นป่านะครับพี่ๆป่าเยอะมาก ที่เห็นอยู่ไกลๆเป็น เป็นสะพานกรุงเทพนะครับ เห็นไกลๆจะเป็นสะพานกรุงเทพ สวัสดีพี่ๆนะครับ เจ๊หงสวัสดีจ้า ปลาเยอะมากครับ ด้านล่างนี่เป็นปลานะครับ ปลาเยอะแยะเลย สวัสดีพี่ๆทั้ง สี่สิบห้า ท่านที่เข้ามานะครับ สวัสดีนะครับ นี่เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะครับ เช่าเหมาลำมาเป็นเรือ เรือยอชต์นะฮะ วัดบุคโลอยู่ที่ เนี่ยครับ เชิงสะพานกรุงเทพเนี่ยครับ เห็นไกลๆเป็นสะพานกรุงเทพนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ วิวสวยมากๆช่วงเย็นๆที่นี่นะครับ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น เอ่อ โรงแรม ไอโรงพยาบาลเจริญ เจริญกรุงประชารักษ์ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเห็นนะครับว่าอันนี้ คือวัดบุคโลนะครับ ถ้าคนแถวนี้ก็จะนิยมมาทำบุญแล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลาที่นี่ครับ เขาจะชอบมาที่นี่กัน เดี๋ยวผมให้ดูเลยครับเนี่ย พี่ๆเขามาปล่อยนกปล่อยปลากัน จะเป็นช่วงกลางวันคนเยอะครับที่นี่ครับ เนี่ยครับ ปลาเยอะมากๆ เป็นเขตอภัยทานครับที่นี่ ปลาเยอะครับ เขาก็จะมาปล่อยนกปล่อยปลากัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับ ปลาเยอะครับ เห็นไกลๆก็สะพานกรุงเทพนะครับ เห็นไกลๆเข้าไปอีกก็เป็นเอเชียทีคนะครับ เป็นเอเชียทีคเจริญนคร สาทรสีลมอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับ ที่เห็นอยู่คือปลานะครับพี่ๆ พี่ๆเข้ามาเลี้ยง อ่า ปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ที่เห็นลอยๆอยู่คือปลานะครับพี่ๆ นั่นคือปลานะครับ ที่เห็นอยู่คือปลานะครับ เยอะมากครับที่นี่ ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เหนือวัดบุคโลครับ จะเป็นแบบนี้มีแพ มีท่าลงมานะครับ ตรงนี้พี่ๆก็ให้อะ ให้อาหารนกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าของเรือ รอเยัลเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ เรือที่เขาล่องกลางคืนนะครับเนี่ยทานอาหารอยู่ข้างบนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ มาทำบุญด้วยกันครับ วิวสวยๆยามเย็นๆนะครับ ของแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เป็นอู่ต่อเรือนะครับ เป็นอู่ต่อเรือ เป็นฝั่งเจริญ เอ่อ เจริญกรุงนะครับ ฝั่งนู้น ปลาตัวเบลเลอร์เบลเลอร์เลยครับ ปลาตัวใหญ่มาก เป็นปลาสวายซะส่วนใหญ่นะครับ สวัสดีครับพี่ต้อม สวัสดีครับ เมื่อวานนี้กลับตอนไหนไม่รู้เลย ผมกลับออกมาอีกที อ้าว พี่ต้อมไปไหนแล้วนะ นอนมาทั้งวันครับ วันนี้นอนทั้งวันเลย ลงคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ ตั้งเวลาปล่อยไว้ วันนี้เลยมาให้อาหารปลาครับ ขับรถมาประมาณสักสามกิโล ที่บุคโลครับเนี่ย วัดบุคโลครับ พี่หมื่น สวัสดีจ้าพี่หมื่น สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ตรงนี้ก็คือริมฝั่ง เจ้าพระยานะครับ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไกลๆเป็นสะพานกรุงเทพนะครับ สะพานกรุงเทพก็จะมีอยู่สอง สองจุดนะครับ สูงๆก็สะพานกรุงเทพครับ ส่วนในที่สะพานกรุงเทพที่เป็นเหล็กยกได้ก็คืออัน อันที่อยู่ต่ำๆนี้ครับ อ๋อ พฤหัสไปใหม่นะครับ เนี่ยปลาเยอะครับเนี่ย ปลา ปลาทั้งนั้นเลย มีแต่ปลาปลาปลาครับเนี่ย เห็นลอยๆนี่คือปลาทั้งนั้นนะครับ ยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าช่วงนี้งาน เยอะ งานเยอะอยู่แต่คลิปมีมีคลิปที่ทำไว้สำรองอยู่ที่สิบกว่าคลิปครับ รอปล่อยอยู่ตั้งเวลาปล่อยอยู่ประมาณสิบคลิปครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เบื่อด้วยไม่อยากไปจุดเดิมๆ อยากจะจะเปลี่ยนจุดไปสักหน่อยหนึ่ง รอดูกระแสของพี่ๆเขาก่อนว่า พี่ๆเขาจะชอบไหมนะครับ พยายามจะไปวัดใหม่ๆบ้างนะครับ อ๋อ เปิ้ลฮะอยากหัดขึ้นเรือเหรอครับ ไปไปกับมิ่งไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าไปกับมิ่งไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวตกเรือ มีห่วงยางกันไปทุกคน นู้นน่ะปลาเห็นไหม ปลาเยอะแยะเลยครับ ทุกคนมีเสื้อชูชีพเป็นของตัวเองหมดครับ ไม่ต้องกลัวเลย สวัสดีพี่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆที่น่ารักครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับ พี่ๆ คลิปเพิ่งปล่อยวันนี้ไปสามคลิปนะครับ แล้วก็บ้าน แอมไฟก็ปล่อยคลิปไปหนึ่งคลิปครับ ฝากพี่ๆช่วย ดูให้ด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณพี่หมื่นครับ ขอบคุณนะครับ ตื่นขึ้นมาได้ก็คว้าโทรศัพท์ไม่รู้จะไปไหนก็มาที่นี่อ่ะ มาทำบุญแล้วก็เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยวพาพาไปดูที่วัดนะครับ วัดนี้วัดดังมากๆนะครับพี่ๆ เขานิยมมาทำบุญกันวัดนี้วัดบุคโลครับ ดังนะครับ เป็นวัดที่ดังมากๆในย่านนี้เลย แล้วก็ เขาจะมาปล่อยนกปล่อยปลาที่นี่นะครับ มี มีเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยครับ มีพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับที่นี่ วัดบุคโลนี่ เป็นวัดที่ดังมากๆครับ เป็นที่รู้จักของหลายๆคนนะครับ กำลังมีการปรับปรุงและก็พัฒนานะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดู ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่หน้าพระอุโบสถนะ ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วมีที่นี่มีมีนี่นี่ด้วยครับ พญานาคนะครับ พญานาคก็มี นี่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดที่นี่ครับ หลวงพ่อทวดก็มีนะครับที่นี่ พามาชมวัดด้วยกันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ ทั่วทุกจุดครับ วัดบุคโลครับ มาทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ ขอบคุณพี่ๆครับ ผมขึ้นไม่นาน ผมขึ้นไม่นานหรอก ผมขึ้นแป๊บเดียวนะครับ อยากพาพี่ๆมาดู วิวแม่น้ำเจ้าพระยาวิวสวยๆครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ ที่สะพานกรุงเทพดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมากนะครับ ที่นั่นดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ไกลๆก็จะเป็นอู่ต่อเรือครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ทางนี้ก็ วิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วิวสวยๆเลยครับ ของโค้งน้ำเจ้าพระยา ถ้าไปนู้นก็จะไปไปพระประแดงครับ ไปไปที่นู้นก่อนสะพานภูมิพลก่อนครับ แล้วก็ไปพระประแดงนะครับ ไปบ้านพี่ตามน้องมิ้นนะครับ ปลาปลาตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยครับ ขึ้นยี่สิบนาทีนะครับพี่ๆวันนี้ขึ้นไม่นานครับ ทางนู้นก็พี่ๆเขาให้อาหาร อาหารปลาอยู่ ปลาเยอะครับ พามาทำบุญแล้วก็มาชมบรรยากาศดูวิวสวยๆนะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่บนสะพานกรุงเทพครับ เดี๋ยวจะให้พี่ๆได้ชมพระอาทิตย์ตกดินครับที่นั่น สวยมากเลยครับที่นั่นพระอาทิตย์ตกดิน เหลืออีกสามนาทีนะครับ ผมขึ้นยี่สิบนาทีนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อีกครั้งครับ บนสะพานกรุงเทพอ่ะบนสะพานกรุงเทพวิวจะสวยมากครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนาะอีกประมาณ ยี่สิบนาทีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับไลน์นี้ผมขออนุญาตลงนะครับพี่ๆขอบคุณพี่ต้อมขอบคุณพี่หมื่นจ้าขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยผมขออนุญาตลงก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีครับ สำหรับ ไลน์นี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ